สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคริสซี่ก็จะนำเรื่องราวของ การเลือกใช้กระเป๋าสตางค์แบบ เศรษฐีแบบคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เกร็ดความรู้นี้นะคะก็จะได้มาจากหนังสือที่ชื่อว่าชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวนะคะ ซึ่งผู้เขียนก็คือคุณคาเมดะจุนอิชิโร่นะคะ เป็นชาวญี่ปุ่นได้เขียนเรื่องราวเรื่องนี้เกี่ยวกับการใช้กระเป๋าสตางค์ในเล่มเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของการเลือกใช้กระเป๋าสตางค์ทำยังไงเงินถึงจะเข้า แล้วก็ ในส่วนของเนื้อหาอีกครึ่งหนึ่งก็จะเกี่ยวกับการใช้เงิน กองทุนหุ้นอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนั้นเราอาจจะไม่ได้พูดถึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็จะมาพูดแค่เรื่องของกระเป๋าสตางค์เท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ทีนี้สำรวจกระเป๋าสตางค์ตัวเองนะคะ ว่าเป็นลักษณะแบบไหน คาเมดะจุนอิชิโร่นะคะ เขาก็แนะนำว่ากระเป๋าสตางค์ของเราควรจะเป็นในรูปของกระเป๋าใบยาวนะคะ ถ้าเป็นซิปเขาเรียกว่าซิป3ด้านเนี่ยยิ่งดีเลย เพราะว่าเขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์ใบยาวเนี่ยเขาจะมีปากที่กว้าง รับเงินได้เยอะ แล้วก็ถ้ายิ่งมีซิปก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเก็บเงินเก่ง เงินไม่รั่วไหลอะไรประมาณนี้เนาะ นอกจากจะเรียกทรัพย์ได้ดีแล้วเนี่ย มันทำให้แบงค์ของเราอะไม่ยับ ไม่เป็นรอยพับด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้ชายเลยชอบใช้กระเป๋าที่ เป็นแบบพับแล้วก็สั้นๆใช่ไหมคะ แล้วก็ชอบเอาไปเหน็บไว้ตรงกระเป๋ากางเกงด้านหลังตรงก้นนะคะ แล้วก็ถูกกดทับถูกนั่งทับไปอีกซึ่งไม่ดีนะคะ คุณคาเมดะนะคะเขาบอกว่าเขาสังเกตเวลาที่เขาไปคุยธุรกิจกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคนรวยเศรษฐี เขามักจะใช้กระเป๋าสตางค์ที่ดูสวย ดูมีราคา ดีไซน์สวยมีสไตล์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกคนใช้ทรงยาวหมดเลย กระเป๋าสตางค์นะคะ เป็นมากกว่าอุปกรณ์ที่ใช้เก็บเงิน เพราะมันมีอำนาจบางอย่างที่แบบเหนือขั้นขึ้นมาอีกนะ ถ้าจินตนาการไม่ออกให้คิดง่ายๆว่ากระเป๋าสตางค์ก็เหมือนกับโรงแรม5ดาวนะคะ ที่คอยต้อนรับเงินให้เข้ามาหาคุณ เงินจะชอบอยู่กับคนที่ใส่ใจเขาแล้วก็รักเขาจริงๆนะคะ ก็เหมือนกับเรานะคะ ถ้าเกิดว่ามี โรงแรมให้เลือก2แบบก็คือดูดีหรูมีสไตล์สะอาดบริการดีกับเก่าและ โบราณและสกปรกเนี่ยเป็นเราก็คงจะเลือกโรงแรมที่สะอาดแล้วก็ใส่ใจถูกไหมคะ เงินก็เช่นเดียวกัน เขาก็อยากจะอยู่ในที่ที่แบบเขาอยู่แล้วเขารู้สึกดีรู้สึก ไม่อึดอัดรู้สึกสบาย นอกจากนี้แล้วเงินไม่ชอบอะไรอีก เงินนะคะไม่ชอบกระเป๋าสตางค์ที่อ้วน กระเป๋าตังค์ที่อ้วนคืออะไร เคยสังเกตกระเป๋าสตางค์ตัวเองไหมคะ จะอัดแน่นไปด้วยไม่ว่าจะเป็นสลิปใบเสร็จเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าจากบิ๊กซีโลตัส หรือว่าบัตรสะสมแต้มเอ่ยบัตรเครดิตบัตรสมาชิกต่างๆเต็มไปหมดเลยในกระเป๋าสตางค์เราซึ่งเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ควรที่จะจัดระเบียบแล้วก็แยกให้ชัดเจนกระเป๋าสตางค์เนี่ย ควรมีแค่ธนบัตรเท่านั้นก็คือเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะนอนในทุกๆคืนเนี่ยเขาจะต้องเคลียร์ทำความสะอาดกระเป๋าสตางค์นะคะเอาทุกอย่างที่รกรุงรังออกไปให้หมดทุกคืนเช่นถ้ามีใบเสร็จก็เอาใบเสร็จออกมีเหรียญก็แยกไปหยอดกระปุกหรือว่าไปใส่ กระเป๋าแยกต่างหากจากนั้นก็ทำความสะอาดอย่างทนุถนอมใช้ผ้านิ่มๆนะคะทำความสะอาดกระเป๋าสตางค์เราแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องเรียงแบงค์ใหม่ไม่ให้มันกลับหัวกลับหาง ข้อต่อไปนะคะก็คือทุกครั้งที่เขาได้กระเป๋าสตางค์มาใหม่ใบใหม่เนี่ยเขาจะใส่เงินสดจำนวน1ล้านเยนหรือว่าถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 300,000 บาทเพื่อให้กระเป๋าสตางค์ได้จำรสชาติของเงินแล้วก็คุ้นเคยกับเงินจำนวนนั้นๆจำนวนเยอะๆอ่ะเขาบอกว่าบางทีเขาจะไปกดจากธนาคารมาแล้วก็มาใส่ไว้เป็นเวลา3วันเสร็จแล้วก็ค่อยเอากลับไปคืนธนาคารเช่นเดิมก็ได้แต่ว่าจำนวน 300,000 บาทก็คือมันก็ไม่น้อยใช่ไหมคะเอาเป็นว่าตามกำลังของเราเอามาปรับใช้กับตัวเองอาจจะแบบหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่กำลังตัวเองจะเป็นไปได้นะคะ และเรียงลำดับจากเงินที่มีค่าน้อยไปถึงค่ามากก็คือเงินที่มีจำนวนน้อยๆให้เอาไว้ด้านหน้าแบงค์20แบงค์100แบงค์500และต่อด้วยแบงค์พัน ก็เปรียบเสมือนกษัตริย์นะคะที่ต้องมีทหารเหล่าชั้นผู้น้อยนะคะคอยคุ้มกันอยู่ด้านหน้านั่นเอง ต่อไปนะคะก็คือข้อสุดท้ายที่ chrisy Happiness ได้สรุปมาก็คือการแยกเหรียญไปใส่กระเป๋าอีกใบนะคะดังนั้นเราควรจะมีกระเป๋าใบยาวสำหรับใส่ธนบัตรแล้วก็กระเป๋าสำหรับใส่เหรียญต่างหากและอย่าลืมนะคะพวกบัตรเครดิตบัตรอะไรต่างๆเราก็ต้องมีกระเป๋าแยกต่างหากด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรานำเหรียญมาใส่กระเป๋าใบยาวของเราเนี่ยแน่นอนเลยเหรียญเนี่ยตัวทำให้กระเป๋าตังค์เราอ้วนซึ่งอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าเงินไม่ชอบกระเป๋าสตางค์ที่อ้วนนะคะเพราะว่าเงินเนี่ยจะรู้สึกอึดอัดไม่สบายแล้วก็ไม่อยากอยู่กับเรานั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะของคุณคาเมดะจุนอิชิโร่นะคะที่เขาได้สังเกตได้เรียนรู้มาแล้วก็เอามาเขียนเป็นหนังสือเล่มนี้ ทีนี้นะคะพอเรารู้แล้วว่าเราควรจะเลือกกระเป๋าสตางค์รูปแบบไหนเรามาดูในเรื่องของสีกับวันเกิดที่ถูกโฉลกกันบ้างดีกว่าค่ะ เขาบอกว่าวันอาทิตย์ให้ใช้สีเขียวและสีแดงไม่ควรใช้สีฟ้านะคะเพราะว่าเป็นสีกาลากินีวันจันทร์นะคะให้ใช้สีขาวครีมเหลืองนวลแล้วก็โทนดำหรือว่าสีน้ำตาลไปเลยสีกาลากินีที่ไม่ควรใช้ก็คือส้มแดงหรือว่าโทนร้อนอื่นๆนะคะ วันอังคารนะคะควรใช้สีชมพูเหลืองน้ำตาลนะคะสีที่เป็นกาลากินีไม่ควรใช้คือสีขาว วันพุธกลางวันนะคะ ควรใช้สีเขียวหรือสีม่วง สีที่ไม่ควรใช้คือสีชมพูค่ะ พุธกลางคืนนะคะ ควรใช้สีขาว สีม่วง สีที่เป็นกาลกินีก็คือสีเหลือง วันพฤหัสนะคะ ควรใช้สีส้ม สีเหลือง สีที่ไม่ควรใช้ก็คือสีดำ วันศุกร์นะคะ ควรใช้สีฟ้า สีชมพู ไม่ควรใช้สีม่วงค่ะ ส่วนวันเสาร์นะคะ ให้ใช้สีน้ำตาล สีดำ และสีเทา สีที่ไม่ควรใช้ก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ ใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ หรือว่าหลังจากฟังคลิปนี้แล้ว รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ก็สามารถที่จะเลือกใช้ตามสีที่เราถูกโฉลกตามวันเกิดของเรานะคะ การใช้กระเป๋าสตางค์ที่ดีก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้เรารวยได้ สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมตั้งใจทำงานนะคะ นอนเฉยๆ แล้วมีกระเป๋าสตางค์ดีๆ เงินก็ไม่เข้านะคะ เราก็ต้องตั้งใจทำงาน แล้วก็รักในงานของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ chrisy happiness ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วก็ครั้งต่อไปถ้าเกิดเรามีทริคหรือว่ามีเทคนิคมีความรู้เจ๋งๆดีๆนะคะ chrisy happiness ก็จะไม่พลาดนะคะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังเช่นเคยจ้า สวัสดีค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ